ต้นไม้มารดาทำให้หนูได้ฝันเห็นโลกที่อยู่ภายนอกสวนแห่งนี้ โอ้ พวกเขาสอนให้หนูรู้ว่าเราทุกคนมีแสงสว่างเล็กๆอยู่ข้างใน แสงสว่างอันแสนล้ำค่านั้นคงอยู่เสมอแม้ในยามที่เราหลับไหล และส่องสว่างเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับฝันร้าย ตอนนี้ความฝันเหล่านั้นกลับหยุดนิ่งไป และต้นไม้มารดากำลังจะตายลง ฮะ หนูทำได้ หนูน่ะมีความกล้าพอที่จะออกไปเผชิญกับโลกภายนอกแล้ว ใช่ไหม พบกับเทศกาล Spirit Blossom 23 กรกฎาคมนี้